สวัสดีจ้า สุผู้สุคน อาทิตย์นี้เป็นวันหยุดยาวนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเป็นวันรำลึกชาติของอเมริกาจ้ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามื้ออื่นเป็นวันครบรอบแต่งงานนะจ๊ะเนาะ จริงๆแล้วมี plan ว่าสิไปทะเลนำกันจ้ะ แต่ว่ามันก็มาเกิดโรคระบาดนะจ๊ะช่วงนี้ ก็เลยต้องยกเลิกไป ก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ว่ามื้ออื่นสามีสิพาเฮ็ดหยังนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็เข้าใจสถานการณ์ดีอยู่จ้ะ ถ้าเฮาบ่มีอีหยังพิเศษ บ่ได้ไปไสก็บ่เป็นหยัง ก็โอเคอยู่ แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันก็อยากเฮ็ดอีหยังพิเศษในวันพิเศษของเฮานะจ๊ะเนาะ บ่แน่เด้ สามีอาจจะมีอีหยังเซอร์ไพรส์ก็ได้พรุ่งนี้ มาถ่าเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ Hello friends, it's the Memorial Day weekend, and the most important thing is our anniversary tomorrow. Actually, we had planned to go to the ocean together on our anniversary, but with the pandemic going on right now, we have to cancel our plan. I have no clue what we are going to do tomorrow. I understand this situation right now. If we can't do anything special, that is fine with me. On the other hand, I still want to do something special on our special day. Who knows? Maybe my husband will do something surprise me. We'll see what happens.
Radio Margaritaville. It's a state of mind where the music is cool and the drinks refreshing.
งามบ่จ้ะ
Here's
อยากมาอยู่ ย้ายมาอยู่ในป่าแถบใกล้ๆภูเขาแนวนี้เด้เนาะ ต้นไม้ธรรมชาติจังหลาย เบื่ออยู่เมืองใหญ่แล้ว
And of course,
จ้า มื้อนี้อันเป็นวันครบรอบแต่งงานนะจ้า สามีพามากินข้าวป่า เบิ่งจ้างามบ่ I mean ภูเขา โอเค Let's go. มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกันจ้า กินอยู่ป่า งาม Show people around. เบิ่งติละจ้า โอ้ย งาม หน้าผา สูงคัก ดอกไม้ป่านะจ๊ะนะ งามดี
Now you get out.
ดอกไม้งามๆจ้า มีแม่น้ำตะล่าง Beautiful, my God.
คนข้างข้างหลายอยู่เนาะจ้ะเขาจะมาใส่เบ็ดหาปลา I know.
What do you think, sweetheart?
Wow, it's incredible, honey. กำลังพากันเมือบ้านแล้วจ้ะเนาะแต่ว่ามันคิดจะกินกาแฟก็เลยสิเข้าไปหาซื้อกาแฟกินก่อนก่อนสิเมือบ้านลมแห้งๆจ้ะอันนี้ say hello. Today we wearing matching t-shirt. Look over here, I think. Yeah. Can I have a green tea frappuccino?
What size?
The small size, please. จ้าสรุปแล้ววันครบรอบแต่งงานปีนี้ก็บ่ได้มีอีหยังพิเศษเนาะจ้ามาอันก็แลกเปลี่ยนของขวัญกันนิดหน่อยสามีซื้อสร้อยให้แล้วก็พามากินข้าวป่าส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะจ้ะเนาะคนมันสิฮักกันก็บ่ต้องมีอหยังพิเศษพิโสหลายอย่างเนาะก็เข้าใจอยู่เนาะว่าปีนี้มันเกิดอิหยังขึ้นเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะจ้ะเนาะบาย